สาเหตุที่ไม่ได้ทักทายแฟนคลับจนโดนกล่าวหาว่าหยิ่ง พิ้งกี้ออกมาอธิบาย ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มีชื่อเสียงอยู่แค่ในประเทศไทยเท่านั้น แต่เธอเคยไปสร้างผลงานถึงอินเดียมาแล้ว นั่นก็คือพิ้งกี้สาวิกาไชยเดช ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ตั้งแต่เริ่มต้นเข้าวงการ พิ้งกี้ก็มีผลงานไม่เคยขาดสายเลย เพราะเธอนั้นเข้ามาอยู่ในวงการตั้งแต่เด็กๆ ถ้าใครได้รู้จักเธอก็จะเห็นว่าเธอเป็นผู้หญิงที่น่ารัก และเป็นกันเอง แต่ล่าสุดเธอได้เดินทางไปยังต่างจังหวัด แต่มีแฟนคลับที่ไปรอเธออยู่ที่สนามบินนั้น กลับออกมาบอกว่าเธอดูหยิ่ง สุดท้ายแล้วแฟนคลับคนนั้นก็น่าจะปรับความเข้าใจกับเธอเป็นที่เรียบร้อย เนื่องจากว่าเจ้าตัวได้อธิบายเอาไว้ว่า เป็นเพราะปวดฉี่และรีบเข้าห้องน้ำก็มีสำนักข่าวหนึ่งเขียนว่าแฟนคลับแชร์พฤติกรรมพิ้งกี้ทำให้เจ้าตัวต้องรีบออกมาอธิบายว่าไม่ได้เป็นอย่างที่คิด แน่นอนว่าคนที่เคยได้รู้จักเธอต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์เยอะมากค่ะ